มันตัวดีเงินเดือนเดือนละแสนใช้ไม่เคยพอ เที่ยวต่างประเทศทุกเดือนพอกูจะมาหาเมนมาตลอด
ช่วยด้วยค่ะ
ตายแล้วยังปากดีอีกนะ
ไอ้เสียอ้วนมันจะเอาพวกหนู
ได้พี่มาแล้ว ไอ้พวกนี้คือใคร สวัสดีครับ พวกเราเกมลากู
ไม่ใช่คนละช่อง
ไม่ใช่ อันนี้ช่องสอดอสไตล์นี่วันนี้ครับเราจะมา
อ่า
มีเรื่องชั่วๆเหรอ
ป่วน โอ้โห มึงจะชั่วอย่างเดียวเลย เราเลิกชั่วแล้ว เราเป็นคนดี
เออ
อ๋อ
ไงพอดีว่าผมมีคลิปคลิปนึงเลยแบบว่าชวนเพื่อนอ่ะมาดู แล้วก็จะชวนได้มาดูด้วย เราอ่ะอยากทำแบบนี้ตั้งนานเลยเว้ยอ้าวมา
ทำไม
ทำไมอะไรเล่าทำไมมันมาแบบเฮ้ยทำไมวะ
กลัวไงมึง
ว่าเจอพวกนี้แล้วกลัวโดนแกล้งอ่ะ
วันนี้เว้ยเขาจะกำกับให้บีเป็นนางเอกที่ถูกทำร้าย
หรอไอเดียใคร
ไอเดียนี่ไงเดี๋ยวไปดูกัน มานี่
นี่อะไรวะ
อะไรย้อนยุค
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
อ๋อสไตล์ย้อนยุค
ตายย้อนยุคหน่อย
ตบจูบเงี้ยเหรอ
เออวินเทจวินเทจ
นี่นี่เข้ามาทำเหี้ย
ตายง่ายไป
โคตรกาก โคตรแก้วอ่ะเมื่อกี้
นี่อะไรอ่ะ อินทรีทอง
ดูหนังสมัยก่อนเลยเนี่ย
อันนี้ต้อง อันนี้ต้องเป็นพี่ไว้แน่เลยหน้าไทยๆอ้ย่างเงี้ย
โอ ย
เออยุคยุคแบบ
มาแล้วครับถอดหมวก
เหมือนเหมือนจะเท่เลย
ไม่
ไอ้เหี้ยเข้าตรงมาเลย
จิบทอง
กระจิบทองมาแล้ว
เอาไม่อินซีเหรอ
ไม่ใช่อินซีไม่ใช่อินซี
นึกว่าสีแดงตอนแรก
กระจิบทอง
ไอ้เหี้ย
ดูเต้นดิดูเต้นดิ
จิ๊บจิ๊บ
เอาไอ้เหี้ยนี่ทำไมมันโดน
แต่ต่อย
โอ้เจ้าพ่ออะไรวะอ่อนจังวะ
อ๋อ เอาลูกน้องหาย
เอ้า
เอา
แล้วอ้าว อ้าว
เอาเหี้ยมันโดนต่อย
โอ้
ต่อยไป
ไอ้เหี้ยล้มที่เดิมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ซีนอยู่คนเดียวเลยนะ
พอแล้วไอ้เหี้ยต่อยอะไรขนาดนั้นเออ
หน้าโง่อย่างเงี้ยเหมือนพี่ไว้เลย
ให้มันเท่าเทียมกันหน่อย
อ้าว โอ้
คนดีก็ไม่ทำแบบนี้ครับ
เขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก
โอ้ย เอา ไอ้เหี้ย
มันต้อง
เอาอะไรวะ
ยังไงอะ
มันอ่อนจังอ่ะเจ้าพ่ออะไรเนี่ย
อันนี้อะไร
เอ้า
อ้าวไอ้
ได้เท่ากัน
ได้เท่ากัน
เดี๋ยวกูงงเขาจะโฆษณาอะไร
อะไรยังคืออะไรวะ เอานี่นี่แพนด้าปะเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
เออแม่งเหมือนเลยนะ
คืออะไรอ่ะเอา
แม่งเหมือนเลยนะ
เอาป้ามาทำไมเนี่ย
เอา
เอาป้าต่อ
ป้าเสิร์ฟน้ำต้องมาต่อย
อ๋อนี่นางเอกกูเหรอ
เอาใครก็ต่อยมันดินะ มันเป็นเจ้าพ่อทำมาอะไรเนี่ย
อันนี้งงเลย
เอาไอ้ เอาไอ้เหี้ยกระสอบยังลุกมาต่อยแม่งอีก
ลูบหัวด้วย
มันอ่อนจังวะ
ได้ซีนเท่ากันทุกคน
ในซีนเท่ากันคืออะไรวะ
เล่นขนาดเนี้ย เขาให้เท่าไหร่
โอ้โห
อ่า
โอ้ยเหี้ยดูรายกา
โอ้อย่างนี้ยังไม่ใช่สอดอความเป็นสอดอมันต้องแบบพีคกว่านี้ insight คนสมัยนี้ต้องชั่วกว่านี้นิดนึง
ชั่วกว่านี้ทุกคนอยากดูไหม
สุดท้ายกูก็ต้องคิดเรื่องนั้นอยู่ดีถูกไหม
มันตัวดีอุตส่าห์ชุบเลี้ยงมาอย่างดีแม่มึงเอามึงมาขัดดอกแต่ม สี่ ชุบเลี้ยงจนชีวิตดีขนาดเนี้ยคิดทิ้งกูเหรออยากได้อะไรก็เสียขาเสียขาเงินเดือนเดือนละแสนใช้ไม่เคยพอกระเป๋าแบรนด์เนมต้องมีทุกเดือนกินข้าวก็ต้องหรูอยู่คอนโดต้องแพงๆเที่ยวต่างประเทศทุกเดือนใช้ชีวิตดีอย่างนี้มึงทิ้งกูเหรอเวลาอยู่กับกูไม่เคยเห็นลงรูปคู่กูเลย มึงจะพูดอะไรฮะ แน่มึงเกรงเหรอ
หนูจะลงรูปคู่เสี่ยได้ไงเดี๋ยวเมียเสี่ยก็เห็นน่ะ
เออว่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ตายแล้วยังปากดีอีกนะ
ไอเสี่ยอ้วนมันจะเผาพวกหนู
ปากปากไป เงียบเงียบพอกูจะมาหาเมนมาตลอดพอไอโฟนใหม่ออกอะโทรหาลิกๆบอกเสียขามาหาหน่อยเสียขามาหาหน่อยอืมอืม ให้มึงเอาปีเปล่ามาทำเป็นพอปใส่ดินใส่ทรายมาทำไม อืมจะไปไหนก็ไปเฮ้ย
ได้อยู่ไหน พี่มาช่วยแล้ว เป็นไรบ้างไหมพี่มาช่วยแล้ว
ไอ้อ้วนเนี่ย
เฮ้ยไอ้อ้วนนี่เหรอ
ฮัลโหลไปเด็กเตี๋ยวไก่กันงานเสร็จไปว่ะนายบอกไปไหนก็ไป
จะไปไหนก็ไป
เขาคือใครอะพี่ ผัวเก่าพี่เองผัวเก่าพี่เอง อุ้ย หน้าดีอะ
แม่งเอ้ย โหยัดแม่โชคดีนะกูรีบกูลงมาก่อนเจอกูไป เฮ้ย เดี๋ยวมันมามึงเหรอ
นู่นนู่นไอ้อ้วนนั่นเลย
มึงเหรอ
เออเออ
คนนี้ใครอยู่วะพี่อันนี้ก็ผัวเก่าตอนนั้นมันยังผอมมันเป็นเดือนโรงเรียนเลยนะเว้ยนี่เหรอวะเดือนโรงเรียน เว้ย อีรัตมาได้ไงอะ
เฮ้ยกูตาม location มา
เพื่อนสาวเหรอไม่ใช่เพื่อนสาวนี่ก็ผัวเก่าฮะชอบแปลกๆแบบนี้เหรอมันไม่ได้แปลกเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้ ต่อปะ
อุ้ยผู้ชายงานดีอ่ะทำอะไรอยู่คะเอ้ยแก้มันเหรอคะทำอะไรคะแก้มันเลยสิคะ
เฮ้ย
ได้พี่มาแล้ว
คนนี้ก็ใช่ใช่ไหมเออคนนี้ใช่นี่แหละผัวปัจจุบัน ทำไมเพิ่งมา
รถมันติดนิดหน่อยอ่ะทำไมคนมาช่วยเยอะจังอ่ะ
ก็ได้กันทุกคนนั่นแหละ
ฮะอะไรได้กันทุกคน
เน็ตอะเน็ตอะบีก็เน็ต Infinite Fiber ของ สาม บี บี อะแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาททั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ได้เท่ากันทุกคน
จริงป่ะได้เท่าไหร่
ได้ร้อยเมกดาวน์โหลดก็ร้อยเมกอัพโหลดก็ร้อยเมกเน็ตนี่เร็วปี๊ดเลยบี
โอ้
แรงแรงเหมือนพี่กูเลย ได้หมดทุกคน
เอาดีๆ ไอ้พวกนี้คือใคร
กูเอาไง
มัน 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 แล้วก็
กูด้วย ตั้งแต่กูยังแมนแมนอะ
ก็ทั้งหมดนี่แหละได้กันทุกคนใครๆก็ได้นาง
โอ้โหโบเลยโบเลย
เหี้ยมึงอะปากอะ
โอ้โหข้อสอบอนุบาลยากกว่ามึงเลยยากกว่ามึงเลย
โอ๊ยบีบีช่วยก่อนพี่ไว้แกะก่อน
โอ้ยไปตรวจเอดก่อนดีกว่า
เฮ้ยแก้วโอ๊ยนี่ก็มันได้ทุกคนเหมือนสามบีบีอะเยี่ยมปากเลยอะเฮ้ยมึงก็ไม่ช่วยเลยนะ บี บีกลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาก่อนเอามาแก้มาแก้มาก่อนกูคัดแล้ว
เร็ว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 เก็บของเก็บของเร็วเร็ว
พี่รักหนูล่ะร้อน มันร้อน
ตลกปะเนี่ย
ไม่ตลกด้วยตอนนี้มันร้อน กูคัดแล้ว แอมเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว
พัดลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รักไอ้เพนด้าเพนด้า เพนด้า งั้นกูต้องปิดคลิปก่อน ทุกคนถ้าใครแบบว่า enjoy กับคลิปนี้นะคะ แชร์นะคะ แชร์คลิปนี้ไปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยว่าใครเป็นยังไงนะคะ ใครโบรบ้าง
โบเลย
ใครเคยได้ใครบ้างเล่าสู่กันฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ subscribe ก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราแล้วคลิปใหม่ของเรานะคะ ลงวันเว้นวันกันไปเลยนะคะไปไปหน้าแก้วมัดก่อนเป็นได้มึงไปไหนเอาไปไหน
Burning the bridge that keeps us.